สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ช่อง Nava-Sila Channel ค่ะ ก็เป็นช่องของลูกๆออยเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวค่ะรูบิกนะคะเป็นแบบด้านเดียวแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าหนึ่งคูณหนึ่งอ่ารูบิกหนึ่งคูณหนึ่งนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเขาก็จะมีสีนะสีเหลืองนะคะสี
มันไม่ใช่หนึ่งคูณหนึ่ง
อ้าวเขาเรียกอะไรครับ
รูบิคที่ง่ายที่สุด
อ๋อ
ก็เป็น
Wow.
อ๋อโอเคนะคะลูกชายบอกว่าเขาเรียกว่ารูบิกที่ง่ายที่สุดนะคะก็จะมีด้านสีเหลืองด้านสีฟ้า ด้านสีขาวด้านสีเขียวนะคะ ถัดมาก็จะเป็นด้านสีส้ม อ่าสีส้มสีแดงประมาณนี้เลยนะคะ เป็นรูบิกแบบนี้ซึ่งออยเชื่อว่าน้องๆเด็กๆเนี่ยก็จะหมุนได้ง่ายเนี่ย เด็กๆอนุบาลเนี่ยมันจะหมุน ประมาณนี้ได้ ชูชูชูอ่า อย่างนี้เนาะ อ่าเด็กๆเขาก็ชอบมาเล่นกันประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ส่วนมากเขาก็จะสลับสีกันแบบนี้ เพื่อให้เราแก้รูบิกค่ะ วิธีการบอกเลยว่าง่ายมากๆนะคะ <laughs> รูบิกที่ง่ายที่สุดเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก็แค่หมุนไปหาสีมันอ่ะอย่างเช่น สีส้มนะคะหมุนไปหาสีส้มเลย กดลงไปปุ๊บ อ่ะ สีส้มได้แล้วมุมนี้นะคะ สีแดงแกนส้มกับแดงสีตรงกันละเห็นไหม จากนั้นเรามาดูแกนอีกหนึ่งแกนก็คือแกนฝั่งนี้นะคะสีเหลืองเขียวฟ้านี่ยังไม่ตรงเลย อ่ะเราเจอแล้วเนาะว่าสีเขียว แกนเขียวอยู่ตรงนี้ บิดมันขึ้นไปค่ะ เนี่ยขาวเข้ามาละ บิดไปปุ๊บ โอเค ตรงแกนเลยนะคะฟ้าฟ้าขาวขาว สีเหลือง สีเหลือง อืม เลยเป็นที่มาของรูบิกที่ง่ายที่สุดนั่นเองนี่นะคะก็ลองหาซื้อไปเล่นดูได้นะคะให้น้องๆเด็กๆเล่นกันนะบอกเลยว่าเป็นอีก หนึ่งไอเทมนะที่ น่ามีติดบ้านไว้นะทุกคนเพราะว่าเล่นง่ายจริงๆนะคะแล้วก็เด็กๆเขาก็จะชอบนะสลับสีกัน หรือว่าเราจะพาลูกๆนะคะฝึกแบบภาษาอังกฤษก็ได้นะอย่างเช่นสีแดงก็จะเป็น red yellow นะสีเหลือง ส้มก็ orange นะ ขาวอะไรแบบนี้นะคะพาฝึกสีได้นะคะก็เล่นกับลูกๆสนุกๆกันเอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยน้องชอบบอกว่าทำไมมีคนมากดแบบว่าเนี่ยถูกใจน้อยจังเลยอะไรแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ฝากมาชมคลิปของน้องด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องๆเนาะ กับช่อง Nava-Sila Channel นะคะวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีค่ะ